แล้วผ้าอนามัยตรวจค่า pH ที่กำลังดังอยู่ใน TikTok ตอนนี้ตรวจได้จริงไหม ปลอดภัยหรือเปล่า ต้องบอกว่าสามารถใช้ได้นะคะในการติดตามร่างกายของตัวเอง แต่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์ที่จะสามารถวินิจฉัยโรคได้ ถ้าเกิดมีปัญหาหรือมีอาการผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วย แนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัยที่ชัดเจนและแม่นยำค่ะ เพราะว่าถึงแม้คุณจะดูค่า pH ของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าคุณเป็นอะไร ผ้าอนามัยที่สามารถตรวจ HPV ได้ที่บ้านนะคะ ขอแนะนำเป็นผ้าอนามัย Woman X ค่ะ ที่สร้างมาจากกลุ่มของนักวิจัยจากฮ่องกงนะคะ ผ้าอนามัยของ Woman X นะคะ มี biosensor อยู่ข้างในตัวผ้าอนามัยเลย และมี layer หรือว่าชั้นที่แบ่งแยกระหว่างตัวอย่าง แล้วก็แบคทีเรีย สามารถทำให้คุณเก็บตัวอย่างได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย โดยผ้าอนามัยของ Woman X สามารถตรวจจับ biomarker ของ HPV ซึ่งบ่งบอกถึงความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูก ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาและติดตามอาการ ผลตรวจของ Woman X นะคะ มีความน่าเชื่อถือ 99.2% จากการทดลองที่มีผู้เข้าร่วมเป็นผู้หญิง 119 คน อย่างไรก็ตามถ้าผลเป็นบวก คุณยังจำเป็นต้องไปโรงพยาบาล เพื่อได้รับการวินิจฉัยเพิ่มเติม ในทางกลับกัน ถ้าเกิดตอนนี้ผลไม่เป็นบวก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะไม่มีเชื้อ HPV เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการคอยหมั่นตรวจเป็นประจำ และอย่าลืมว่าต้องเก็บตัวอย่างให้พอ เช่นควรจะเก็บตัวอย่างประจำเดือนวันที่ 2 หรือ 3 ช่วงที่มีประจำเดือนเยอะที่สุด จะได้มีตัวอย่างพอสำหรับการตรวจค่ะ